สามารถทำยอดขายได้วันละ 10,000 บาทเป็นขั้นต่ำเลยนะคะกำไรที่ลูกค้าจะได้รับก็คือ 50% แน่นอนค่ะ นางสาววิลาสินีจันจุ้ยนะคะดำรงตำแหน่งผู้จัดการบริษัทนมสด เอ็มมิลค์ ค่ะก่อนที่เราจะมาทำนมสด เอ็มมิลค์ นะคะอันดับแรกเลยคือเราเป็นพนักงานบริษัทค่ะเป็นพนักงานประจำซึ่งพอถึงจุดอิ่มตัวค่ะจุดหนึ่งเราก็เลยอยากหางานที่มันเป็นอาชีพอิสระค่ะเราก็เลยเริ่มต้นคิดค้นตัวผลิตภัณฑ์จากที่เป็นนมสดของเราอะค่ะคำว่า เอ็มมิลค์ นะคะมันมีความหมายมาจากคำว่า mom มามามาเจอเราก็เลยใช้ตัว M อะค่ะมาเป็นสัญลักษณ์แล้วก็เอามาร่วมกับคำว่า milk ที่แปลว่านมสดอะค่ะเราก็เลยกลายเป็น เอ็มมิลค์ อะค่ะ จุดเด่นของ เอ็มมิลค์ นะคะหลักๆเลยคือตัวน้ำนมค่ะน้ำนมของเราเนี่ยค่ะเป็นนมสดแท้ 100% ซึ่งมาจากฟาร์มหนองโพนะคะถ้าเราพูดว่าฟาร์มหนองโพทุกคนก็ต้องรู้จักใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นฟาร์มที่ผลิตน้ำนมที่มีคุณภาพเราก็เลยเอาตัวน้ำนมสดอะค่ะมาเป็นจุดเด่นของเราอะค่ะข้อดีของเขาก็คือเวลาที่เราต้มเราตุ๋นหรือเราอุ่นด้วยระยะเวลานานๆเนี่ยค่ะมันจะเพิ่มความเข้มข้นของตัวน้ำนมทำให้น้ำนมอะค่ะมีกลิ่นหอมเข้มข้น หลักๆเลยนะคะจะมี 13 รสชาติค่ะแล้วก็มีขนมปังปิ้งขนมปังสังขยานมสดค่ะซึ่งเป็น line product หลักของเราณปัจจุบันค่ะตัวที่ทำกำไรได้มากที่สุดจะเป็นเครื่องดื่มเย็นค่ะแล้วรองลงมาก็คือตัวขนมปังปิ้งเนี่ยค่ะจุดที่ทำให้เราเปิดแฟรนไชส์นะคะก็คือเหมือนเรามองว่าตลาดนมอะค่ะยังมีการเติบโตได้อีกเยอะและอย่างหนึ่งคือเราก็มีแหล่งวัตถุดิบที่มีคุณภาพอยู่แล้วค่ะเราก็เลยคิดค้นเริ่มที่จะทำธุรกิจตรงนี้ขึ้นมาค่ะอย่างเช่นสาขานี้ค่ะทำยอดขายได้วันละ 2,000 ถึง 3,000 บาทซึ่งเป็นยอดขายปกติอะค่ะ กำไรต่อแก้วก็คือจะเป็นกำไรครึ่งครึ่งหนึ่งของต้นทุนเลยค่ะซึ่งเราสามารถทำให้ลูกค้ามีกำไรที่คงที่ต้นทุนนะคะต้นทุนจะอยู่ที่ 50% กำไรต่อแก้วนะคะจะอยู่ที่ 50% เช่นกันค่ะเข้าไปดูแลเองตั้งแต่ขั้นตอนแรกให้คำแนะนำจนถึงเปิดร้านและอบรมลูกค้าค่ะ support ลูกค้าในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเวลาซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วติดปัญหาหรือว่ามีปัญหาทางด้านไหนอะไรเงี้ยค่ะสามารถโทรมาสอบถามได้ตลอดแทบจะได้ว่า 24 ชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะคะ
เขามีของ support เราในทุกๆด้านเขามีการสอนเพราะว่าเราเป็นพนักงานออฟฟิศเนาะเราทำของพวกนี้ไม่เป็นอยู่แล้วแต่เขาจะมีการสอนให้ก่อนที่เราจะมาขายในแฟรนไชส์เนี่ยเขามีอุปกรณ์ให้ครบพร้อมที่จะขายได้เลยก็เลยตัดสินใจเอา
เขาจะมีแนะนำว่าร้านในตลาดตรงไหนที่ขายถูกขายส่งเขาก็จะแนะนำว่าให้ไปซื้อทางตรงนั้นได้
เอ็มมิลค์ไว้ใจได้ครับไว้ใจได้แน่นอนเพราะว่า ผมออกจากงานมาประมาณ10 ปีแล้วเนาะตั้งแต่ปี54แล้วก็มาเปิดเป็นร้านนมซึ่งมันอยู่ได้ถ้ามันอยู่ไม่ได้คงไปแล้วนั่นหมายความว่าเราก็มั่นใจได้ว่า แฟรนไชส์ เอ็มมิลค์ work แน่นอนครับ
ณตอนนี้มี 1 รูปแบบนะคะ ก็คือชุดรูปแบบที่ 39,000 บาท ตัว 39,000 บาทเนี่ยก็จะได้เคาน์เตอร์ ได้อุปกรณ์ แล้วก็ได้วัตถุดิบชุดแรกนะคะ มันแทบจะแบบไม่ต้องลงทุนอะไรมากเลยค่ะ เพราะว่าทางแฟรนไชส์ support ให้แทบทุกอย่างเลยนะคะ ขออย่างเดียวก็คือมีใจรักที่จะทำงานบริการอย่างจริงใจแล้วก็ตั้งใจอะค่ะ ลูกค้าก็จะประสบความสำเร็จณจุดนั้นแน่นอนค่ะ ในเรื่องของทำเลนะคะ คือลูกค้าต้องมีทำเลเข้ามานำเสนอกับทางแฟรนไชส์ค่ะ ส่วนทำเลที่ทางเราแนะนำก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของดูว่าอยู่ในแหล่งชุมชน ตลาด โรงเรียน การทำตลาดหลักๆของทางแบรนด์นะคะ ลงโฆษณากับทางเว็บไทยแฟรนไชส์ค่ะ จะมีลูกค้าติดต่อกลับเข้ามาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ถี่มากๆเลยค่ะ โปรโมชั่นสำหรับคนที่ดูจากเว็บไทยแฟรนไชส์นะคะ ก็คือเราจะแถมวัตถุดิบให้ฟรีนะคะ 150 แก้ว หรือรวมเป็นมูลค่าประมาณ 3,000 บาทค่ะ